เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สามขุมทรัพย์แห่งต้าฮวง ในแวดวงนักหลอมสร้าง การดัดแปลงเตาหลอมถือเป็นเรื่องธรรมดายิ่ง นักหลอมสร้างแต่ละคนมีทักษะฝีมือและนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน ข้อกำหนดที่พวกมันต้องการจากเตาหลอมของตน ย่อมต้องผิดแผกแตกต่างกันเป็นธรรมดา สำหรับนักสำนักเทียนจี ซึ่งมีการค้าหลักคือการผลิตเตาหลอม แม้ว่าพวกมันจะให้บริการดัดแปลงเพิ่มเติมด้วย แต่จะไม่ห้ามผู้อื่นจากการดัดแปลงเตาหลอมที่สำนักพวกมันผลิตออกมาขาย ไม่เช่นนั้นใหญ่ไม่ใช่เท่ากับผลักไสการค้าที่ส่งมาถึงหน้าประตูของตัวเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อมีผู้ที่พยายามจะดัดแปลงเตาหลอมของพวกมันด้วยตนเอง มักจะตามมาด้วยปัญหาใหญ่ในภายหลังเสมอ อย่างเช่น เตาหลอมทำงานผิดปกติหลังจากการดัดแปลง อาวุธวิเศษที่หลอมสร้างออกมากลับไม่ได้มาตรฐาน หรือแม้แต่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง เช่นการระเบิดของเตาหลอม ถึงตอนนั้นผู้จะให้ผู้ใดรับผิดชอบ เนื่องเพราะยากจะบอกได้ชัดเจนว่าปัญหาเกิดจากเตาหลอมเอง หรือเกิดจากกระบวนการดัดแปลงในภายหลัง ดังนั้นหากคิดค้นแปลงเตาหลอมด้วยตัวเองนั้นไม่มีปัญหาแต่หลังจากดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักหลอมสร้างของสำนักเทียนจีจะต้องไปเยือนถึงที่เพื่อทำการทดสอบด้วยตนเอง หลังจากตรวจสอบแล้วว่าเตาหลอมนั้นได้มาตรฐานแน่นอน นักหลอมสร้างของสำนักเทียนจีจึงจะประทับตาสัญลักษณ์พิเศษสำหรับการอนุมัติลงบนเตาหลอมที่ได้รับการดัดแปลง โดยตาสัญลักษณ์พิเศษนี้หมายความว่าสำนักเทียนจีให้การยอมรับว่าการดัดแปลงเตาหลอมประสบความสำเร็จในอนาคตหากเกิดปัญหาใดสำนักเทียนจีก็จะไม่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องเช่นกัน หากการตรวจสอบล้มเหลว สำนักเทียนจีจะต้องระบุรายละเอียดอย่างชัดเจนว่าปัญหาอยู่ที่ใด หากฝ่ายลูกค้าไม่เชื่อถือในคำตัดสิน สามารถยื่นคำร้องให้ทางสมาคมนักหลอมสร้างเข้ามาเป็นผู้ตัดสินแทนได้ สำนักเทียนจีได้รับคำร้องขออนุมัติการแก้ไขดัดแปลงหลายร้อยฉบับเป็นประจำทุกปี แทบจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหน้าที่การงานประจำวันของสำนัก อย่างไรก็ตามในช่วงหลายปีมานี้ โครงการแก้ไขดัดแปลงส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่เตาหลอมชั้นสูง อย่างเช่นตั้งแต่รุ่นที่หกขึ้นไป ทุกวันนี้แม้แต่เตาหลอมไทเออร์รุ่นที่สอง รุ่นที่สามก็แทบไม่มีให้เห็นแล้ว ผู้ใดจะคาดคิดว่ายังมีคนที่ต้องการดัดแปลงเตาหลอมไทเออร์รุ่นที่หนึ่ง และแม้แต่จะเปิดใช้งานเพื่อผลิตอาวุธวิเศษด้วยสำนักขุนเขาทะเลได้ถ่ายโอนเตาหลอมไทเออร์รุ่นที่หนึ่ง ซึ่งกำลังจะโละทิ้งไปยังวิทยาลัยการสงครามต้าฮวง สำนักเทียนจีพอจะร่วงรู้เรื่องนี้อยู่บ้าง คราวก่อนยังช่วยหาแผนผังโครงสร้างของเตาหลอมไทเออร์รุ่นที่หนึ่งให้อีกด้วย อย่างไรก็ตามในเวลานั้น สำนักเทียนจีทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำต่างเข้าใจว่าวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงจะซื้อไปเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับหลักสูตรเฉพาะเจาะจงบางอย่างเช่นโครงสร้างโครงสร้างเตาหลอมแบบดั้งเดิมอะไรทำนองนี้ จะอย่างไรนี่ก็เป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งการที่พวกมันจะเก็บรวบรวมเตาหลอมโบราณก็เป็นเรื่องปกติธรรมดายิ่งผู้ใดจะคาดคิดว่าวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงกลับเตรียมตัวที่จะใช้งานเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งเพื่อทำการหลอมสร้างอาวุธวิเศษจริงๆคำร้องขออนุมัติการดัดแปลงนี้เป็นเรื่องจริงจังยิ่ง สภาพการของพวกมันน่าสังเวชถึงขั้นนี้เชียวหรือสำนักเทียนจีทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำพากันทอดถอนปรงอนิจจังตัดสินใจส่งจินเฉียวที่เพิ่งจบการศึกษาจากภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่ในปีนี้มาทำหน้าที่ตรวจสอบในครั้งนี้ไม่ว่าอย่างไรโครงสร้างของเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งก็เรียบง่ายอย่างยิ่งอาศัยพลังฝึกปือดาเหลียนชีขั้นที่เก้าของจินเฉียวก็มากเกินพอแล้วเรื่องนี้สมควรจบลงที่จุดนี้แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบผู้อาวุโสเหลยหยงหมิงซึ่งเป็นผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดของสำนักกลับได้ยินข่าวนี้ด้วยท่านผู้เฒ่าปีนี้มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบปีแล้วแม้ว่าจะมีพลังฝึกปือเพียงแค่ด่านจูจีขั้นกลางแต่ความอาวุโสของมันอยู่เหนือผู้ใดในสำนักแม้แต่ผู้อาวุโสหลายคนก็ถูกมันฟูมฟักเลี้ยงดูมาตั้งแต่เยาว์วัยเรียกได้ว่ามันสามารถบ่งบอกลักษณะนิสัยท่าทางตอนที่ยังอยู่ในผ้าอ้อมของผู้อาวุโสเหล่านั้นได้เป็นฉากๆเช่นนี้ก็คงไม่ต้องให้กล่าวแล้วว่าท่านผู้เฒ่ามีศักดิ์ฐานะใดในสำนักสำหรับยอดฝีมือหลอมสร้างรุ่นเก่าเช่นเหลยยงหมิงพวกมันประสบกับยุคสมัยที่เตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งนำความรุ่งเรืองมาสู่สำนักด้วยตัวเองแม้แต่ชิ้นส่วนประกอบของไทเออรุ่นที่หนึ่งก็ถูกหลอมสร้างขึ้นมาด้วยมือของพวกมันเองไทเออรุ่นที่หนึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ในใจพวกมันไปแล้วเป็นวัตถุแห่งความหลังที่ชวนให้ผู้คนหวนรำลึกทันทีที่ผู้เฒ่าได้ยินว่าจนถึงทุกวันนี้ถึงกับยังมีคนที่จะใช้เตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งเพื่อหลอมสร้างอาวุธวิเศษอยู่อีกไหนเลยจะไม่ตื่นเต้นยินดีจนสุดระงับไม่เพียงแต่กระโดดออกมาขอติดสอยห้อยตามไปกับจินเฉียวแต่ถึงขั้นจัดกลุ่มนักเรียนชั้นนำในเครือของพวกมันให้ร่วมทางมาเยี่ยมชมด้วยตามคำกล่าวของท่านผู้เฒ่าจะต้องให้เดรัจฉานน้อยเหล่านี้ได้รู้เสียบ้าง ว่ากว่าที่คนรุ่นเก่าของสำนักเทียนจีจะมาถึงขั้นนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายดายอีกทั้งให้พวกมันได้เห็นความคงทนของอาวุธวิเศษที่สำนักเทียนจีของพวกมันหลอมสร้างขึ้นมาและให้พวกมันได้รู้ซึ้งว่าการที่ได้เป็นคนของสำนักเทียนจีเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมถึงเพียงไหน แต่จินเฉียวซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ลอบเย้ยหยันความคิดของท่านผู้เฒ่าในความเห็นของมันหากจะเอิกกระเริกถึงเพียงนี้มิสู้จัดให้นักเรียนไปเยี่ยมชมภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่ไม่ดีกว่าหรือสถานที่ผีสางเช่นภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงจะมีสิ่งใดให้ชมดูกัน แต่ผู้ใดใช้ให้ท่านผู้เฒ่ามีศักดิ์ฐานะสูงส่งถึงเพียงนี้กันเล่ากระทั่งเจ้าสำนักยังไม่กล้าผายลมต่อหน้าเหลยยงหมิง เด็กน้อยรุ่นหลังอย่างจีนเฉียวจะยังทำอะไรได้อีกในเมื่อท่านผู้เฒ่าอยากร่วมทางมาด้วยก็มาเถอะขอเพียงทำให้ท่านผู้เฒ่าอารมณ์ดีได้ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาแล้วในเวลานี้ท่านผู้เฒ่าได้รับเชิญจากศาสตราจารย์หยวนหมานชิวแห่งภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงอารมณ์ใจร้อนวู่วามของจีนเฉียวก็ไม่ต้องสะกดกลั้นอีกต่อไปมันไม่ใช่คนที่มีความคิดสุขุมลึกซึ้งตั้งแต่แรกต่อหน้าเด็กน้อยที่รู้ความแล้วครึ่งหนึ่งเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังความคิดในใจของตัวเองแม้แต่น้อย ขณะที่กล่าวถึงตอนนี้กระสวยบินก็ลอยช้าๆไปยังภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงแม้ว่าจะมีการเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้บ้างแล้วแต่ต่อหน้าฉากแห่งความรกร้างพังทลายที่เบื้องหน้านักเรียนเหล่านี้ยังอดตะลึงพึงเพลิดไม่ได้ ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่หรือไม่ไม่ต้องเอ่ยถึงภูเขาลอยฟ้าเหล่านั้นเลยแม้แต่ตัวตึกสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ก็แทบจะพังทลายลงมาแล้วนี่ยังเป็นหนึ่งในเก้ามหาวิทยาลัยชั้นยอดอยู่อีกหรือ มันเป็นเพียงซากปรักหักพังมีแต่ความพินาศย่อยยับ พวกเจ้ารีบดูที่นั่นเร็วมีรูปปั้นตั้งอยู่กลางกองขยะนั้นด้วยสภาพเละเทะนั้นมันอะไรกันของสิ่งนี้คืออะไรกันแน่ นักเรียนมัธยมแข่งกันร่ำร้องตะโกนคล้ายว่ามีแต่ทำเช่นนี้จึงพอระบายความประหลาดใจในใจของพวกมันออกมาได้จินเฉียวเค้นหัวเราะอย่างเหยียดหยามทำท่าบุยปากไปยังชุดรบเสวียนกูที่อยู่ไม่ไกล นักเรียนทั้งหลายนี่ก็คือสิ่งที่สองที่พวกเจ้าไม่อาจพบได้จากที่อื่นมันก็คือชุดรบผลึกวิเศษที่ภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงหลอมสร้างขึ้น ชุดรบผลึกวิเศษนักเรียนทั้งหมดคึกคักขึ้นอักโขเด็กหนุ่มสาวเหล่านี้เป็นนักเรียนชั้นนำในโรงเรียนเทียนจีที่หนึ่งมีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะรุดหน้าไปในวิถีทางแห่งการหลอมสร้างในอนาคตแน่นอนว่าพวกมันย่อมไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับแนวคิดของอาวุธวิเศษอันยิ่งใหญ่เช่นชุดรบผลึกวิเศษและล่วงรู้ความยากลำบากในการหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษเป็นอย่างดี กระทั่งภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่คิดพัฒนาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นใหม่ยังรู้สึกว่าลำบากยากเย็นยิ่งแต่ภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงนี้กลับคิดจะหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่เกิดอุบัติเหตุมันเสี่ยงเกินไปจริงๆสุดโต่งเกินไปแล้ว นักเรียนหันไปซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์อย่างออกรสจินเฉียวปล่อยให้นักเรียนพูดคุยกันสักพักก่อนจะกล่าวอย่างเฉยชาว่า มิผิด ชุดรบผลึกวิเศษเป็นระบบอาวุธวิเศษที่ซับซ้อนมาก ซึ่งความจริงด้วยขุมกำลังของภาควิชาหลอมสร้าง วิทยาลัยการสงครามต้าฮวง ไม่เพียงพอที่จะหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษที่แท้จริงได้ แต่พวกมันก็ยังคงฝืนทำการหลอมสร้างโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใด พวกเจ้าคงเห็นแล้วกระมังว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร นี่เป็นบทเรียน บทเรียนอันลึกซึ้งยิ่ง แม้ว่าผู้บำเพ็ญตนต้องหาญกล้าท้าทายสวรรค์ กวัดแกว่งกระบี่บุกตะลุยไปตามวิถีทางที่ตนเองเชื่อมั่น เข่นฆ่าพยัคฆ์สังหารมังกร มุ่งหน้าไปด้วยความคิดที่ว่าพระขวางฆ่าพระ เทพขวางสังหารเทพก็ตาม แต่เรี่ยวแรงกำลังของคนผู้หนึ่ง บางครั้งก็น้อยนิดจนน่าเวทนา ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ทุกอย่างที่จะสำเร็จได้โดยอาศัยความกล้าบ้าบินเพียงอย่างเดียว ผลลัพธ์ของการไม่ประมาณตนนั้นหลายแรงกว่าที่พวกเจ้าคาดคิดไว้มาก นักเรียนคนหนึ่งยกมือขึ้นถามว่า จินเล่าซือ แล้วอย่างที่สามคืออะไร จินเฉียวเข็นหัวรอ ดวงตาทอประกายเย็นเยียบวูบหนึ่ง อย่างที่สามไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นคน คนที่ทั้งโง่งมและเสียสติ คนที่ไม่ล่วงรู้อะไรเลย ไม่รู้จักกลัว ไม่รู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเพียงใด มันก็คือนักศึกษาเพียงหนึ่งเดียวของภาควิชาหลอมสร้าง วิทยาลัยการสงครามต้าฮวง คำประกาศอันกำเริบเสิบสานของหลีเหยาในเมืองฝูเกอได้แผ่กระจายไปยังภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่ตั้งแต่แรก แม้ว่าจินเฉียวในเวลานั้นจะจบการศึกษาไปแล้ว แต่มันยังคงได้ยินได้ฟังมาไม่น้อย ในฐานะนักหลอมสร้างที่เดินออกมาจากมหาวิทยาลัยเซินไห่ มันมีความรักที่ลึกซึ้งต่อสถานศึกษาเก่าของตน และมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งต่อคำว่า แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนักหลอมสร้าง แม้ว่าจะยังไม่เคยพบหน้าหลีเหยาเป็นการส่วนตัว แต่จินเฉียวเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อคนบ้าที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำผู้นี้ หลังจากนั้นมันทวนซ้ำคำประกาศอันกำเริบเสิบสานของหลีเหยาให้ทุกคนฟัง ทำเอานักเรียนทั้งหมดถึงกับอกสั่นขวัญแขน เหิมเกริมนัก นี่ไม่ใช่ว่าเหิมเกริมเกินไปหน่อยหรือ ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ชนะเลิศในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองแห่งหนึ่งหรอกหรือ มีอะไรวิเศษวิโสด้วย ในสหพันธ์มีเมืองใหญ่ตั้งหลายพันแห่ง อาศัยตัวมันเพียงลำพัง ก็คิดท้าทายภาควิชาหลอมสร้าง แห่งมหาวิทยาลัยเสินไห่ ก็แค่การหลงละเมอเพ้อฝันของคนปัญญาอ่อน ทุกคนเป็นเด็กหนุ่มสาวเลือดร้อน ซึ่งความจริงไม่ได้รังเกียจผู้ที่มีความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม คำประกาศสงครามของลีเหยาหลุดพ้นจากความเป็นจริงไปมาก ผนวกกับสภาพอันอเนจอนาถสุดทนดูของภาควิชาหลอมสร้าง วิทยาลัยการสงครามต้าฮวงที่เห็นอยู่เบื้องหน้า หลีเหยาก็ทำได้เป็นเพียงแค่ตัวตลกใหญ่ที่น่าขบขันที่สุด จินเฉียวหัวร่อพางกล่าวว่าอย่างไร จินเล่าซือไม่ได้หลอกลวงพวกเจ้ากระมัง เตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งที่ยังคงถูกใช้งานเศษซากชุดลบผลึกวิเศษที่ไม่ต่างจากเศษขยะรวมถึงคนบ้าที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวและปราศจากความกลัวนี่ก็คือสามสมบัติแห่งภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงถือเป็นหนึ่งไม่มีสองพวกเจ้าไม่อาจพบเจอได้จากที่ใดอีกแล้วกระทั่งที่ภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเซินไห่ก็ไม่มี นักเรียนพยักหน้ารัวๆไม่มีผู้ใดเห็นค้านแม้แต่คนเดียวมิหนำซ้ำนักเรียนคนหนึ่งถึงกับถอนทอดทอดถอนใจ โชคดีที่ได้เห็นด้วยตาตัวเองไม่เช่นนั้นหลังจากการสอบเข้ามหาวิทยาลัยหากคะแนนของข้าไม่พอบางทีข้าอาจลงทะเบียนมายังภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงโดยไม่ตั้งใจก็ได้ถึงตอนนั้นก็ย่ำแย่แล้ว จิ้นเฉียวหัวเราะลั่น ทุกคนพวกเจ้าวางใจได้เรื่องนี้ไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดพอรอจนถึงเวลาที่พวกเจ้าจะเลือกมหาวิทยาลัยภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงก็ถูกยุบไปเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างการพูดคุยภูเขาลอยฟ้าที่กลายเป็นซากปรักหักพังก็ค่อยๆลับหายไปจากสายตาด้านหน้าเป็นคลังสินค้าสำหรับเก็บสินค้าอันตรายที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นห้องหลอมสร้างผู้อาวุโสเหลยยงหมิงแห่งสำนักเทียนจีที่ล่วงหน้ามาก่อนกำลังสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางหลักวิชากับหยวนหมานชิวที่หน้าประตูคลังสินค้าทั้งคู่คึกคักแจ่มใสเห็นได้ว่าสนทนากันอย่างถูกคอจินเฉียวก็แอมไอเบาๆขยิบตาทีหนึ่งกล่าวกลั้วหัวร่อว่าเอาละสหายนักเรียนทุกคนข้าไม่ได้อายุมากกว่าพวกเจ้าสักเท่าใดเมื่อเรื่องเรื่องเมื่อคู่ข้าเล่าให้พวกเจ้าฟังก็พอเห็นว่าเป็นการสนทนาตามภาษาสหายแต่หากไปเข้าหูของผู้อาวุโสเลยเข้าเกรงว่าข้าคงไม่มีจุดจบที่ดีแล้วพวกเจ้าก็อย่าได้เที่ยวป่าวประกาศออกไปเล่า ประโยคนี้ทำเอาทุกคนหัวเราะครืดเด็กหนุ่มหลายคนสั่นศีรษะทันทีพวกเราไม่พูดออกไปอย่างแน่นอนทุกคนเป็นสหายที่ดีกับเสี่ยวจินเล่าซือพวกเราเพียงสนทนากันตามประสาสหายจะป่าวประกาศออกไปได้อย่างไรจินเฉียวจบการศึกษาจากสถาบันที่มีชื่อเสียงคนหนุ่มแน่นหล่อเหลาสดใสมีชีวิตชีวาหลังจากกลับมาก็ได้รับความนิยมในโรงเรียนมัธยมของสำนักและเป็นที่เทิดทูนบูชาของนักเรียนหนุ่มสาวหลายคนทุกคนปฏิบัติต่อมันในฐานะพี่ใหญ่ของตนจึงสนทนากันตามสบายโดยไม่มีข้อห้ามจินเฉียวพยักหน้ากล่าวเตือนอีกสองสามคำสหายนักเรียนทุกคนภาควิชาหลอมสร้างของวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงเมื่อเละเทะถึงเพียงนี้ข้าเดาว่าเตาหลอมที่พวกมันดัดแปลงก็คงจะสุดบรรยายเช่นกัน แต่ยามอยู่ต่อหน้าผู้อื่นพวกเจ้าต้องรักษามารยาทอย่างเคร่งครัดอย่าได้ทำให้สำนักเทียนจีของเราต้องเสียหน้าแม้ว่าจะพบเห็นสิ่งที่น่าขบขันอย่างแท้จริงก็ต้องเก็บไว้ในท้องของเจ้าให้ดีรอจนกว่าจะกลับไปก่อนแล้วค่อยหัวเราะให้เต็มที่ก็ไม่มีใครว่าแต่อย่าได้ทำให้เจ้าของสถานที่ต้องอับอายเป็นอันขาด ยิ่งไปกว่านั้นแผนการเยี่ยมชมครั้งนี้เป็นความคิดของผู้อาวุโสเลยหากเจ้าหัวเราะออกมาโดยไม่ข่มกลั้นจริงๆใหญ่ไม่ใช่เท่ากับไม่ไว้หน้าผู้อาวุโสเลย จริงอยู่ว่าท่านผู้เฒ่าเป็นคนมีเมตตายอมไม่ถือสาหาความกับทารกน้อยเยี่ยงพวกเจ้าแต่รอจนพวกเจ้ากลับไปที่สำนักเทียนจีเมื่อบิดามารดาของพวกเจ้าทราบเรื่องเข้ารับรองว่าก้นของพวกเจ้าจะต้องชะตาขาดอย่างแน่นอน เหล่านักเรียนหนุ่มสาวตัวสั่นเยือกรับพยักหน้ารัวๆอย่างเชื่อฟัง เข้าใจแล้วจินเล่าซือไม่ว่าเราจะเห็นอะไรก็จะไม่เสียมารยาทเป็นอันขาดดีมากทุกคนลงจากกระสวยได้ไปดูกันว่าภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงจะดัดแปลงเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งออกมาเป็นสารรูปเยี่ยงใด จินเฉียวคึกคักกระตือรือร้นจนแทบระเบิดพานักเรียนมัธยมปลายทั้งหมดกระโดดลงจากกระสวยบินอย่างว่องไว เหลยยงหมิงอายุเกือบสองร้อยปีทำงานในการหลอมสร้างมานานจนนับปีไม่ถ้วน คนคล้ำดำผอมแห้งดูผิวเผินราวกับชาวนาเฒ่าที่ทำงานกลางแจ้งมาตลอดทั้งชีวิตถูกแสงแดดแผดเผามากเกินไปแต่เส้นผมสีเงินทั้งศีรษะส่องแสงเป็นประกายไม่มีจุดที่หม่นหมองแม้แต่เส้นเดียวแสดงให้เห็นท่วงท่าสภาวะเหนือธรรมดาอย่างชัดเจน เหลยยงหมิงอารมณ์ผ่องใสหัวเราะฮ่าฮ่าพลางถามว่า จินเฉียวเจ้าอธิบายกฎเกณฑ์สำหรับเข้าสู่ห้องหลอมสร้างให้แก่นักเรียนเรียบร้อยแล้วกระมัง จินเฉียวพยักหน้ากล่าวอย่างนอบน้อมว่าทุกคนเข้าใจดีแล้วว่าจะไม่แตะต้องสิ่งใดไม่ก่อเรื่องวุ่นวายทุกอย่างต้องเชื่อฟังอย่างเคร่งครัด เหลยยงหมิงพึงพอใจยิ่งยกมือรูปเขาแพะสีเงินยวกของตน เช่นนั้นก็ประเสริฐข้าได้สนทนากับหยวนเจียวโซแห่งภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงบ้างแล้วเพิ่งทราบว่าพวกมันมีความคิดอันแยบคายหลายอย่างในการดัดแปลงเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งดูเหมือนว่าจะแตกต่างจากที่ข้าคิดเอาไว้มากเมื่อมากันพร้อมแล้วก็จะได้ขอให้หยวนเจียวโซพาพวกเราไปเยี่ยมชม เป็นพวกเราต่างหากที่ต้องขอให้ผู้อาวุโสแห่งสำนักเทียนจีท่านช่วยชี้แนะพวกเราให้มากไว้ หยวนหมานชิวกล่าวอย่างยิ้มแย้มโบกมืออวบหนาไปทางเด็กหนุ่มสาวเหล่านั้นนักเรียนจากโรงเรียนเทียนจีที่หนึ่งกรุณาตามเข้ามาโปรดสังเกตเส้นสีเหลืองที่ถูกขีดไว้บนพื้นเพื่อความปลอดภัยของพวกเจ้าจะต้องยืนอยู่หลังเส้นสีเหลืองจินเฉียวหันหน้ากลับไปทำปากบุ้ยใบ้สำหรับนักเรียนเป็นครั้งสุดท้าย อดกลั้นไม่ว่าอย่างไรก็ต้องอดกลั้นเอาไว้ ปังประตูใหญ่ของคลังสินค้าเปิดออกกลุ่มคนเดินตามกันเข้าไปข้างใน